เพื่อนๆคะเรามีใครไหมคะที่มีปัญหาก็คือว่าอยู่ดีๆแอสโตรค่ะเขาก็ย่นนะคะที่โคนของเขาค่ะมีใครเคยประสบปัญหานี้บ้างไหม วันนี้เราจะเอาวิธีแก้มาบอกกันนะคะ
ดีดีทรี Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้นะคะมาพบกับเพจดีดีทรีอีกแล้วนะเพจที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะวันนี้เนี่ยพอดีว่า เราประสบปัญหานะคะก็คือต้นแอสโตรของเราเนี่ยอยู่ดีๆโคนเขาก็ยุบลงไปค่ะจะเป็นแบบนี้นะดูดิเห็นไหมต้นเขาจะยับๆนะคะตรงเนี้ย คือจริงๆเนี่ยการต้นยับเนี่ยค่ะมันอาจจะเกิดได้จาก2สาเหตุนะคะสาเหตุที่1ก็คือเขาขาดน้ำถ้าเขาไม่ได้ เป็นโรคร้ายแรงใช่ปะถ้าเขาแค่ขาดน้ำอ่ะพอเพื่อนๆรดน้ำไปเดี๋ยวลำต้นเขาก็จะตึงค่ะสักประมาณแบบ ไม่เกินเดือนนะรดน้ำสม่ำเสมอต้นเขาก็จะกลับมาตึงเหมือนเดิมค่ะแต่ในกรณีนี้นะคะคือรดน้ำไปเท่าไหร่ก็ไม่ตึงค่ะเพราะฉะนั้น จะเป็นกรณีที่2ก็คือถ้ารดน้ำแล้วไม่ตึงเนี่ยแสดงว่ารากเขาเนี่ยค่ะ เริ่มมีปัญหาเนาะแบบดูดสารอาหารดูดน้ำไม่ได้ก็เลยทำให้ที่โคนเนี่ยยับยุยี่แบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแก้ไขในกรณีที่2กันที่รากเขาเริ่มมีปัญหานั่นเองนะ
โดยที่สาเหตุที่ทำให้รากมีปัญหานะคะ ก็คือ 1 เนี่ยรากจะชะงักการเจริญเติบโตค่ะ เพราะว่าดินที่แห้งเป็นเวลานานๆนะคะ หรือว่า 2 ค่ะ ต้นไม้ของเพื่อนๆนะคะ โดนศัตรูพืชทำร้ายรากนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือว่าไม้ของเพื่อนๆเนี่ยเกิดอาการรากเน่าค่ะทีนี้เราก็จะมาหาสาเหตุกันนะคะ ว่าที่ไอ้เจ้าแอสโตรของเราย่นเนี่ยมาจากรากชะงักศัตรูพืช หรือว่ารากเน่ากันแน่ค่ะ
ขั้นตอนที่1คือเราก็จะต้องรื้อต้นแอสโตรออกมาก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆดูสิโคนเขาย่นเลยเห็นปะ รื้อออกมาเช็ครากเช็คต่างๆว่าแบบเอ๊ะดินเป็นอะไรหรือเปล่ารากเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดู
แล้วก็ที่เราดูคร่าวๆนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนที่เรารื้อกระถางออกมาค่ะ เราไม่เห็นเพลี้ยแป้งที่เกาะอยู่ที่รากนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องศัตรูพืชเนี่ยก็สามารถที่จะตัดทิ้งไปได้ค่ะ ถ้าใครที่สงสัยนะคะว่าเพลี้ยแป้งมีวิธีการสังเกตยังไงเนี่ย สามารถคลิกไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะลองรื้อรากมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
ต้นนี้ก็ไม่มีเพลี้ยแป้งที่รากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ แสดงว่ารากเขาอะค่ะจะต้องมีปัญหานะคะ ไม่รากตายนะคะ ก็รากเน่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการซ่อมรากเขาค่ะ โดยการตัดทิ้งเพื่อให้เขาได้ให้กำเนิดรากใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนๆก็ตัดไปเลยเนี่ย ตัดพวกฝอยๆต่างๆออกไปเลยนะคะ ส่วนตัวเราก็จะตัดให้เกือบกุดเลย แล้วก็เช็คดูด้วยว่าที่รากเขามีแผลอะไรหรือเปล่านะ นี่นะคะ เราก็จะตัดราก แล้วก็เช็ครากเขาให้ดีนะคะ รากยังขาวสะอาดดีนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยอันนี้ก็เป็น ไม่เห็นปะ เพราะฉะนั้นต้องตัดทิ้งให้หมดเลยนะ เฮ้ย ดู วิอันนี้ดูแบบเข้าไปลึกแล้วอะ จริงๆใช้คัตเตอร์น่าจะสะดวกกว่านะ แต่เราไม่มี
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องเอาไอ้เจ้าแผลสีน้ำตาลที่อยู่ตรงกลางของรากนะคะ ขุดออกมาให้หมดนั่นเองค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะ คือสิ่งอันตรายที่จะทำให้ไม้ของเพื่อนๆเนี่ยตายได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการตัดรากของต้นที่2เพื่อดูอาการเขากันนะคะ
ว่าจะอาการเหมือนต้นแรกไหมค่ะ
นี่ดูดีเห็นปะ อันนี้คือรากเขาไม่โอเคนะ เห็นปะเห็นปะ เนี่ยคือลักษณะของรากที่มันไม่ค่อยโอเคนะคะเพื่อนๆ
ซึ่งต้นนี้แผลสีน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นชัดมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องตัดสีน้ำตาลออกให้หมดเลยนะคะ ดูดิเห็นปะ จริงๆใช้คัตเตอร์น่าจะสะดวกกว่านะ เนี่ยตัดออกให้หมดเลย
ซึ่งต้นนี้เนี่ยโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ไอ้เจ้าสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ เขาไม่เข้าไปลึกกินถึงแกนกลางลำต้นนะคะ ต้นนี้ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าแผลของเขาเนี่ยเมื่อตัดรากออกมาแล้วนะคะ เป็นสีขาวสะอาดเลยค่ะ
เพื่อนๆคะจนเพื่อนๆขูดสีน้ำตาลอะออกจนหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าต้นนี้แผลเขาจะค่อนข้างลึกนะเห็นปะ เหมือนสีน้ำตาลมันกินเข้าไปที่ยอดเยอะแล้วอะค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเอาออกไม่หมดอะยังไงต้นนี้ก็ไม่รอดนะคะ ไอแบบเชื้อสีน้ำตาลที่ให้ดูเมื่อกี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นคือเราต้องขูดเอาออกให้หมดนะคะ แล้วอุปกรณ์เพื่อนๆก็จะต้องแบบสะอาดหน่อยเนาะ เมื่อกี้ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะ <laughs> เพื่อนๆก็ล้างเช็ดแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันการติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะ เช็ดไปที่อุปกรณ์นะคะ พวกแอลกอฮอล์ ดูสิเห็นปะอันนี้แผลค่อนข้างลึกนะ แต่ถ้าเกิดแผลไม่ลึกอะยังไม่กินเข้าไปเยอะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ ยังเป็นรากที่ขาวสะอาดนะดู เนี่ยค่ะ ก็เราก็ขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราอะตัดรากอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็จะรอให้แผลแห้งค่ะ รอให้แผลแห้งสักประมาณต้องดูอะนะว่ามันแห้งหรือยัง ถ้าอันนี้ก็จะต้องรอนานหน่อย เพราะว่าแผลค่อนข้างลึก แล้วก็แผลค่อนข้างใหญ่นะคะ อาจจะประมาณ 7-10 วันเนาะ ส่วนอันนี้ก็ประมาณ 3-5 วัน ก็จะเอาปลูกลงดินแล้วก็ พยายามรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ รดแบบโชยน้ำแต่ไม่ต้องชื้นมากอะ่ะ ค่อยๆปรับไปนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราร่อรากมาแล้วเนี่ย อาการเขาจะกลับมาเต่งตึงไหม แต่ว่าต้นที่แผลใหญ่อะบางครั้งเราร่อเราก็ตายนะ เพราะด้วยความที่แผลเขาใหญ่เกินอะมันก็เหมือนจะอ่อนแอไง เหมือนคนอะพอยิ่งแผลใหญ่ใช่ปะมันเหมือนมันบาดเจ็บเยอะอะ <laughs> ทำให้อาการรอดก็แบบ อาจจะตายหรืออาจจะรอดนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
แล้วเมื่อเราได้ทำการพักฟื้นน้องแอสโตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปลูกน้องลงกระถางกันค่ะ ก็ใช้วิธีการปลูกเหมือนกระบองเพชรแคคตัสทั่วๆไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ
คือเวลาเพื่อนๆอะ รักษาต้นที่เขาย่นนะคะ พวกต้นที่เขารากเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอะ ถ้ารากเขาติดเชื้อไปแล้วอะเพื่อนๆจะต้องรอให้แผลแห้งสนิทสนิทสนิทแบบมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นน่ะ เชื้อก็จะลามเข้าไปที่แผลเขาได้อยู่ดี แล้วก็จะเกิดการเน่าใหม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ คือต้องระวังมากๆเลย เสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เนื่องจากเราอะรอให้แผลเขาแห้งมาเป็นเวลานานนะคะ ของเราเนี่ยพักไว้แบบ10วันได้อะเพราะฉะนั้นคือเราก็จะสามารถรดน้ำได้เพราะว่าเรามั่นใจแน่นอนแล้วว่าแผลเขาแห้งแน่เนาะเราก็จะทำการรดน้ำเลย แล้วก็เทคนิคนะคะ ที่จะทำให้รากเขามาเนี่ยก็คือเขาจะต้องได้รับความชื้นอย่างสม่ำเสมอ ดินแห้งแล้วก็รดน้ำดินแห้งแล้วก็รดน้ำเนาะทำไปอย่างนี้เดี๋ยวต้นก็จะกลับมารากเดินนะคะ อาจจะช้านิดนึงเนาะ ก็รากเดินเนี่ยก็จะสังเกตได้จากยอดเขาก็จะเริ่มขาวใช่ไหมคะ แล้วก็ต้นเขาจะไม่ฟีบเนาะแล้วก็จะกลับมาเต่งตึงนั่นเองค่ะ แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก deedeetree ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย